สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการตั้งค่าขนาดของรูปภาพนะครับให้พอดีกับ A4 แนวนอนใน Microsoft Word นะครับแบบพอดีขอบเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ insert นะครับหรือนำเข้ารูปภาพมาแล้วเนี่ย ให้ทุกท่านครับคลิกที่รูปภาพหนึ่งครั้งนะครับจากนั้นไปที่ Picture Format ด้านบนนี้นะครับ เลือก Wrap Text นะครับให้จัดลักษณะของ In front of text หรือด้านหน้าตัวอักษรนะครับ การทำแบบนี้นะครับจะทำให้เราสามารถเคลื่อนย้ายรูปนี้เนี่ยได้อย่างอิสระนะครับ แต่ในวันนี้ครับเราจะไม่ใช้วิธีการดึงแบบนี้นะครับผม เราใช้วิธีการเซตขนาดให้รูปภาพไปเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยรูปภาพที่เรานำเข้ามาจะต้องเป็นรูปภาพที่มี set format เป็นขนาด A4 อยู่แล้วด้วยนะครับเพื่อความสะดวกในการจัดการนะครับ คลิกที่รูปภาพหนึ่งครั้งนะครับไปที่ไซส์ด้านขวามือนะครับซึ่งจะอยู่ภายใต้ริบบิ้นของ Picture Format นะครับ จากนั้นนะครับคลิกที่บริเวณลูกศรเล็กๆตรงนี้นะครับด้านมุมล่างขวามือนะครับจะมี Advanced Layout Size ก็คือตั้งค่าขั้นสูงนั่นเองนะครับ เราจะมาตั้งค่านะครับขนาดของภาพให้เป็นขนาด A4 นะครับแนวนอน ก่อนอื่นเราก็จะ เช็คนะครับเรื่องของ Lock Aspect Ratio เนี่ยหรืออัตราส่วนเนี่ยออกนะครับเพื่อให้เราสามารถตั้งความกว้างกับความยาวเนี่ยได้อย่างอิสระนะครับผม ซึ่งขนาดนะครับจะอยู่ที่ 21 นะครับคูณกับ 29.7 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งจะเป็นขนาดสำหรับ A4 แนวนอนนะครับกดเข้าไป ปุ๊บอ่ะ เสร็จแล้วจะเห็นว่ามันล้นหายไปด้านนี้นะครับ เราจะเลื่อนเองก็ได้นะครับแต่ผมจะเซตให้มันแบบกลางและพอดีจริงๆนะครับโดยการที่คลิกที่รูปภาพหนึ่งครั้งนะครับยังคงอยู่ที่ริบบิ้นของ Picture Format นะครับไปที่สัญลักษณ์นี้ครับ Align Object นะครับหรือจัดตำแหน่งนะครับ แล้วเลือกเป็น Align Middle นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับไปที่ตัว Align Object ทีนี้ครับเราจะมาเลือกที่ Distribute Horizontal นะครับ ภาพนี้ครับจะ พอดีกับขอบกระดาษ A4 แนวนอนทั้งความกว้างและความยาวเลยนะครับนี่ก็เป็นวิธีการตั้งค่ารูปภาพกับให้พอดีกับกระดาษ A4 แนวนอนใน Microsoft Word นั่นเองนะครับ